เคยมาอยู่แล้วโคราชนะ ฮะ เคยมาไหม ฮะ เคยอยู่นะ ใครเป็นนี่ หลานสาวเป็นหรือว่า หาหมอผีก็ว่ามีผีไง หาหมอ วินิจฉัยโรคก็บอกว่าเป็นโรค แต่ทางพุทธศาสนาก็บอกว่าเป็นโรคกรรม องค์นั้น อายุเท่าไหร่แล้ว มีกรรมอะไรที่มันติดจิตไหม กรรมที่มันติดจิตนี่นะ ระลึกไม่หายระลึกแล้วจำได้ตลอด กรรม เคยอยู่กับแม่ครูอาจารย์ฉันถาม เขาก็เลยพูดให้ฟังเอาไปฆ่าหมาตัวหนึ่ง เดี๋ยวเป็นเด็ก จำไม่ลืม ไปมาก็ จะทำยังไงเขารับจึงจะหาย เอาอุทิศบุญส่วนกุศลให้เขาซะว่า มันก็ยังติดเท่าเก่ามันนะ เพราะหมามันตัวเล็กๆนี่จำความได้ ก็จ้างสลึงหนึ่ง คนเกือบ10 คนเด็กเกือบ10 คน แต่เขาไม่ได้ฆ่าหรอกเขา อยากกินขนมกับเขากับไปกับเขาก็เหมือนเก่าแล้ว เขาไม่กล้าฆ่าหมาหรอก อยากกินขนม ภาษาเด็ก ไอ้มึงไม่ฆ่ากูไม่มึงกินขนมไปเด้อก็ว่าขนมสลึงหนึ่ง สลึงหนึ่งทำไมก่อนนี้มัน โอ้ห่อใหญ่นะ ไข่ขี้โกขี้เกียจมันได้เยอะอยู่ นี่กรรมที่มันติดจิต หมามันออกลูกเกินแต่ว่าภาษาอีสานถ้ามันออกลูก กี่ตัวหรอมันจะเป็นเสนียดจันไร ก็ลูกมันไปฆ่าช้าว่า เขาก็เลยได้ ให้หมูก็เลยชวน ไปเล่นฉะนั้นสมัยก่อนมันไม่มีขนมกินใช่ไหมล่ะ ให้เราก็อยากกินขนมจี นั่นแหละ ตอนนี้ก็ทุบโยนลงเหวนี่ก็ทุบโยนลงเหว เราก็สงสารยืนอยู่ แต่อยากกินขนมมากกว่า เกิดมาไม่เคยกินขนม หมูก็เลยว่ามึงไม่เตะมึงไม่ฆ่ากับหมูมึงกูไม่ให้มึงกินขนมได้ว่า ไอ้กล่องชื่อมัน รุ่นพี่อยู่ปีนึงก็นะ เราเอ้าว่า เดินเข้าไปก็หลับตาเตะมันเบาๆแล้วมันร้องแอ๋งเลยตั้งแต่โน้นนะ ตั้งแต่จำความได้ จำได้ตลอดนะ ในสมัย <coughs> อายุ19 ปี มีพระธุดงค์ท่านเที่ยวมา สมัยก่อนนี่บ้านหมู่บ้านเป็นป่าใหญ่ใช่ไหมล่ะ ผีเยอะ พระธุดงค์ชอบเที่ยวมา อ้าวก็เลยไปกราบท่าน ท่านเลยพูดให้ฟัง นั่นเป็นมุนนวดให้ท่านไง ให้นวดกำลังนวด เอ๊ะว่า คิดอะไรอยู่เนี่ยว่าอ้าว กรรมที่มันติดจิตนี้มันแก้ได้ยากนะว่า สะดุ้งเลยเรา ไม่ทำอะไรไว้ล่ะว่า <laughs> เรายังไม่ได้พูดสักคำ นวดเท้าเฉยๆ ว่าตัวสั่นเลยเฮา โอ้ขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์ว่า ผม ฆ่าหมาตั้งแต่ ผมจำความได้ตั้งแต่กำลังวิ่งเล่นพอวิ่งได้นี่แหละ อยากกินขนมกับเขาว่า เขาก็เลยจ้างให้ไป ฆ่าหมาลูกหมาว่าหมาตัวเล็กๆละมันกำลังออกมาใหม่ๆตามมันก็ยังไม่ได้ลืมล็อกเลยว่างั้น ไอ้เรามันก็อะไรล่ะมันก็เลยติดจิตจนถึงปัจจุบันว่า บวชให้เขาซะว่า นั่นแหละก็เราก็ แต่ว่ายังไงว่าบวชแล้วว่า นี่แหละอายุ ยังไม่ถึง20เราเลยบวชนั่นนะ ก็พระธุดงค์รูปนี้แหละ ท่านชื่ออะไรลืมแล้ว จำ บวชแล้วก็อุทิศให้เลยนะ พอบวชอุทิศให้ปั๊บมันก็เท่าเก่ามันนะ ระลึกไปมันก็ติดจนภาวนาตอนนี้นะสุดโต่ง ภาวนาสุดโต่งระลึกได้ไหมระลึกได้ แต่มันไม่ติดจิตนะมันต่างกันต่างจริงต่างกันต่างอยู่ จิตมันไม่ติดอีกแล้วมันไม่ยึดไม่ถือไม่ยุ่งไม่เหยิงวุ่นวายอีกมันเป็นความ อะไรล่ะความแตกต่าง ระหว่างการที่วางได้อย่างสมบูรณ์ แต่ระลึกไปก็ ระลึกเห็น กรรมตัวนี้เนี่ย ชั่วก็รู้ดีก็รู้ จิตที่เหนือดี เหนือชั่วมันมีอยู่ นั่นแหละผู้ภาวนาเป็นภาวนาหนักกันเป็นอย่างนั้นตอนแรกก็ไม่เป็น ภาวนาไงมันก็ไม่ขาดถ้ามันวางไม่ได้ ถ้ามันวางได้ภาวนามันขาด วางรักวางชังได้ วางโกรธโลภทิฏฐิมานะได้นี่ผู้นั้นก็รู้เลยการละการวางเป็นยังไง การทำจิตภาวนาเป็นยังไง ตั้งแต่ก่อนโถถูโถเป็นโถตายสลบสลายในการทำเพียร มาเห็นอ๋อใกล้ๆนี่ว่า นั่นแหละ ไม่ได้ไกลนี่ ที่มันจะตัดขาดจากกันมันอยู่ตรงนี้ตรงนี้อ๋อว่า สมัยก่อนมันไม่มีปัญญานี่ใช่ไหมล่ะ ไม่มีปัญญามันก็ติดแนบในจิตนะ แต่มันต้องอาศัยการสละตายนะ สำหรับเรานะแต่คนอื่นเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายแล้ว มันสละตายแล้วมันสลบแล้วสลบอีกสลบแล้วสลบอีกมันก็ขาดออกจากกัน ขาดทีละนิดทีละนิดทีละหน่อยขาดไปขาดมายุติ นั่นกำลังบาปขาดจากหัวใจ เหลือแต่กำลังบุญหนุน หัวใจให้สว่างไสวต่อไปต่อไปต่อไป นี่เป็นงั้น อันนี้พูดถึงว่ากรรมที่มันติดจิต พอ ช่วงเป็นพระขาวอีกก็ได้ยินได้ฟังการเทศน์หลวงพ่อชาสุภัทโท เรื่องกรรมมันติดจิต ที่เขาไปอะไรล่ะ เอาตะกร้าใส่ปากวัวปากควายเวลาไถนามันไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินหญ้าไม่ได้กินน้ำ ทรมานมันไปชอบกินไง ชอบเวลาไถนาแล้วมันไม่ชอบกินข้าวกินอะไรนี่ ก็เลยเอาตะกร้า ปิดปากมันไว้ นี่นะไถนาจนเสร็จมันก็ได้กินดูที่น้ำก็ไม่ได้กิน ดูความทุกข์ ของมันและกรรมมันก็ติดเราอีกนั่น เวลาปฏิบัติธรรมแล้วพูดไม่ออก อะไรมันติดอยู่ในอยู่ปากข้างนอกนี่แหละว่าแต่มันพูดไม่ได้มันคือมันอ้าปากไม่ขึ้น อ้าปากไม่ขึ้น นี่ก็ไปหาหลวงพ่อชาสุภโท นี่คือพูดถึงกรรมติดจิตนะ ไปหาหลวงพ่อชาสุภโทหลวงพ่อชาสุภโทก็เลยว่าอ้าวนี่ว่า เอาอย่างนี้แหละมันเป็นยังไงล่ะกรรมตัวไหนมันติดจิตนะพูดให้ฟังหน่อยที่ว่า แล้วลึกเห็นเลยปั๊บเลย นั่นละว่า ให้ตักน้ำไว้นะเวลาที่ปฏิบัติธรรม ศีลแปดก็ตามศีลห้าก็ตามช่วงสวดมนต์ไหว้พระก็ตามนะตักน้ำไว้ข้างๆว่า เวลาที่สวดมนต์ไหว้พระจบแล้วแผ่เมตตาแล้วก็ระลึกถึงเขา อุทิศบุญส่วนกุศลก็เทน้ำกรวดน้ำลง อันนี้ หายเงียบเลย พูดได้อ้าปากขึ้นเลยนะ เนี่ยไปทำงั้นแต่ถ้าไม่ถือศีลแปดไม่มีศีลก็ไม่เป็นไรนะว่า พอถือศีลแปดปั๊บมันมาขอแล้วไง ควายตัวนั้นแหละไม่รู้มันไปตายที่ไหนล่ะก็ขายไปขายไปใช่ไหมล่ะมันยังจองกรรมจองเวรอยู่ไงมันจองไม่ขาดนะ ควายตัวนั้นก็จอง มันก็จองมันก็สะกิดให้ทราบว่าเป็นอะไรนี่ระลึกถึงไงนะทำกรรมกับใครไว้บ้างทำนองนั้นแหละ แกก็เวลาปฏิบัติธรรมศีลแปดปั๊บถืออุโบสถศีลปั๊บอ้าว อ้าปากไม่ขึ้นพูดไม่ได้ แต่ถ้าถือศีลห้าธรรมดา ถ้าออกจากศีลแปดแล้วพูดได้ นั่นแหละเพียงเขามาขอบุญน่ะ ตอนที่เราไม่ได้เอาอุโบสถศีลนี่เขาก็ไม่มาขอที่เพราะอุโบสถศีลนี่เป็นอริยทรัพย์นี่ใช่ไหมล่ะ ทรัพย์ที่ มากที่สุด ท่านว่านับรวมกันในสมัยก่อนนี้ อินเดีย16แคว้น16ประเทศนี่ ทรัพย์สมบัติรวมกัน16ประเทศนี่ ในอินเดียสมัยก่อนนี่ ยังไม่เท่าอำนาจศีลแปดเพียงวันหนึ่งก็คืนหนึ่ง เนี่ยทรัพย์สมบัตินะเพราะตอนนี้เป็นอริยทรัพย์ นี่เวลามีทรัพย์สมบัติแล้วมันก็มาขอที่หลวงพ่อชาสุภัทโทเทศไว้ มาขอก็เลยจำเนี่ยโอ้ เป็นอย่างนี้เองนะหลวงพ่อก็สั่งลูกศิษย์ อ้าวถือศีลแปดอีกนะตักน้ำไว้ข้างๆถ้ามันเป็นอีก ก็ระลึกถึงเขาแล้วก็อุทิศบุญส่วนกุศลศีลแปดอุโบสถศีลอุโบสถศีลทั้งหมดให้เขาเลยอย่าเอาไว้นะว่า อย่าเอาเหลือไปนะเอาให้เขาหมดนั่นแหละมันจะได้สิ้นกรรมสิ้นเวรกันว่า พอเป็นอีกปั๊บ โอ้ระลึกถึงควายเอ้ยว่างั้นระลึกในใจนะพ่อพูดไม่ได้ นี่นะฉันทำกรรมกับเธอแกนะว่า ฉันก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรว่ามันจะเป็นกรรมขนาดนี้เดี๋ยวนี้ฉันมีบุญแล้วนะ ข้าพเจ้ามีบุญแล้วนี่มีศีลแปดอุโบสถศีลนี่พระพุทธเจ้าตรัสแล้วนี่สมบูรณ์บริบูรณ์ไม่มีทรัพย์สมบัติไหนที่จะมากเท่าอุโบสถศีล ศีลแปดอุโบสถศีลที่ข้าพเจ้าได้รักษาดีแล้วด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจอุทิศบุญส่วนกุศลให้ ควายตัวนี้นะทั้งหมดเลยว่าเทขวดน้ำลงปั๊บหายปั๊บขนาดนั้นเดี๋ยวนั้น เนี่ย แต่ว่าถ้าเป็นกรรมอะไรมันติดจิตไหม เวลาเราติดจิตเราตอนนั้นเราก็ตัดสินปัญหาเรา เวลาภาวนาออกมาบวชนี่ ช่วงภาวนาหนักนี่ระลึกถึงหมดกบเขียดปูปลาแต่ละตัว พวกปลาไหลพวกปลาช่อนพวก อะไรล่ะที่ฆ่าพวกนกหนูปูปีก ไก่ไม่มีนะ ไม่เคยฆ่าไก่ฆ่าเป็ด นกก็มีนก เข้าแมวอยู่สองตัว นกจิบอีกแต่พวกที่เยอะก็คือปลา กบเขียด นี่เยอะนอกนั้นไม่ค่อยได้ทำกรรมนะพวกนี้มากนะเพราะสงสารไก่มันเพราะเราเลี้ยงไง อยู่ป่ามันไก่ป่าก็ตามมาเราก็เลี้ยง กระต่ายไม่เคยฆ่าสักตัว ดักรอยิงมันเวลาไหนก็ไม่ได้สักทีก็แสดงว่ากรรมเราไม่ได้ทำกับสัตว์ที่โตขึ้นมา แต่นกนี่ได้นะ นกมีอยู่ เนี่ยอย่างนี้เราระลึกถึงนี่ เราอาจจะฆ่า ทำลาย ในการสร้างบารมีของโพธิญาณ นี่พ่อแม่ครูอาจารย์พูดให้ฟัง เนี่ยถ้าฆ่าจากชีวิตนี่ว่า ถ้าเราฆ่าไปถูกผู้ที่สร้างบารมีเป็นโพธิญาณเอตทัคคะผู้เลิศล่ะ เพราะกลุ่มนี้ยังไม่สามารถที่จะทรง เป็นพระอริยบุคคลได้จึงต้องเวียนว่ายตายเกิดทุกขติภูมิ พระพุทธเจ้าถูกพุทธทำนายแล้วไม่ตกนรกอีกแต่เป็นเพียงสัตว์เดรัจฉาน ใหญ่สุด เท่าช้างเล็กสุดเท่านกกระจาบ นกกระจาบหลายตัวอยู่นี่พวกกิ้งก่าพวกปูพวกปลาเราฆ่าถ้าเกิดว่าฆ่าถูก ผู้ที่สร้างบารมีเป็นโพธิญาณเราจะกำหนักถ้ากันขนาดไหน เนี่ยเราวกเข้ามาแล้วก็เอาแล้วตอนนี้สูงสุด แผ่เมตตาให้เนี่ยบุญบวชมีอยู่ เท่าไหร่เท่าไหร่อานิสงส์มีเท่าไหร่อุทิศให้พวก สัตว์เดรัจฉานที่เราฆ่าทั้งหมด อำนาจศีลที่เราปฏิบัติดีแล้ว มีเท่าไหร่เท่าไหร่เราไม่เก็บไว้ ออกหมดออกหมดไม่เอาบุญไม่เอากุศลอีก ละอย่างเดียวเราต้องการเป็นพระอรหันต์ เนี่ย ช่วงที่เรา สู้ทุกข์สู้จากในป่านั่นก็รูปเดียวรูปเดียวจึงสลบแล้วสลบอีกสลบแล้วสลบอีกกรรมที่ เป็นเชื้อโรคต่างๆอันตรธานสิ้น โรคต่อมทอนซิลอักเสบ โรคประสาทหัวใจอ่อน โรคเลือดจาง โรคอะไรหลายโรค ไม่รู้มันหายไปไหน เพราะอยากตาย อ้าวโรคต่างๆที่อยู่ในกลางภพรูปภพและรูปภพนะว่า เชื้อโรคที่แรงที่สุดมาหาเราแต่ผู้เดียวนะเราอยากตาย ต้องการอุทิศกายนี้เพื่ออรหัตผล ให้เชื้อโรค ให้ใครก็ได้ให้พวกสัตว์เดรัจฉานก็ได้ให้พวกมนุษย์ก็ได้ใครอยากฆ่าใครอยากทำลายเชิญ เราดีใจ เราลึกถึงพระพุทธเจ้าสร้างบารมีเป็นโพธิญาณ ในสมัยที่เป็นกระต่าย ดีอกดีใจที่จะได้ทานร่างกายของตัวเอง นี่ดูดิ สร้างบารมีเป็นโพธิญาณ อุบัติขึ้นเป็นพญากระต่าย มีเพื่อน มีเต่าบ้างมีลิงบ้างมีโอ้หลายอย่างนะเป็นเพื่อนกัน มีปลาบ้างหลายอย่างเป็นเพื่อนกัน เพื่อสร้างบารมีเป็นโพธิญาณ ต่างไปก็ต่างรักษาศีล ทีนี้ ถ้าสักกะจะมาทดสอบ นี่ตำราว่างั้น จะมาทดสอบ เอาจริงไหมเนี่ย เราแปลง ร่างเป็นพราหมณ์มา ว่าจะไม่ได้บริโภคอาหารอะไร ไปหาเจ้าจ๋อเจ้าจ๋อก็ไปหาโน่นไปหาพวกผลไม้มา ก็ครบสมบูรณ์อะไรก็ได้ แต่ว่า พระยากระต่ายนี่จะไปหาอะไร ท่านแต่พราหมณ์ผู้เลิศผู้ประเสริฐ ข้าพเจ้าเป็นพญากระต่าย ปรารถนาซึ่งโพธิญาณว่า ข้าพเจ้าไม่สามารถที่หาอาหารอะไรมาทันขณะนี้ ขอพราหมณ์ จงบริโภคเนื้อของข้าพเจ้าเถิดดูที่องค์อาจก็อาหารไม่พญากระต่าย อ้าวเราจะบริโภคเธอยังไง เราทำปาณาติบาตไม่เป็นเพราะเราเป็นพราหมณ์ว่างั้น โอ้ข้าพเจ้า จะสละร่างนี้กระโดดลงในกองไฟท่านก่อกองไฟเถิด ท้าวสักกะนี่ก็อธิษฐานจิตนี่จะก็ไปลุกกองเริ่มเลยนะ อันนี้ก็ หาแล้วดีอกดีใจ สะบัดขนออกไม่ให้มี พวกหมัดพวกเลนพวกอะไรในกายบอกให้พวก หมัดพวกเลนออกจากกายข้าพเจ้านะว่าข้าพเจ้าจะขอเอาร่างกายเป็นทานเพื่อปรารถนาโพธิญาณ ดีอกดีใจสะบัดขนให้พวกมด พวกแมงพวก หมัดพวกเห็บออกจากร่างกายแล้วตะโกนว่าออกหมดแล้วนะตอนนี้ถึงกาลเวลาแล้วว่าไงก็โดดเข้ากองไฟก็บอกพราหมณ์ก่อนไงพราหมณ์นั้นพึงบริโภคเนื้อของข้าพเจ้าอย่างอร่อยอร่อยเถิด ด้วยการทาน เนื้อหรือทานร่างกายนี้ขอให้ข้าพเจ้าสำเร็จเป็นพระโพธิญาณตรัสรู้เป็นพระโพธิญาณในภายภาคหน้า โดดเข้ากองไฟไฟดับพึบเลย <laughs> เข้าใจยัง นี่เราก็เหมือนกันในสมัยนั้น เราศึกษาอย่างนี้ปั๊บ พร้อมเลย ทุกเมื่อ เป็นมนุษย์ที่จะฆ่าเราทำลายเราด้วยวิบากกรรมเราสละให้ต้องการหรือปรารถนาพระนิพพาน ต้องการเป็นพระอรหันต์ปรารถนาพระนิพพานด้วยถ่ายเดียว หลวงปู่เป็นอย่างนั้นทีนี้ปั๊บ มีพวกงูพวกอะไรมาที่ยิ่งในป่าของเขางูตัวใหญ่ใช่ไหม เอาที่ว่า งูเหลือมนี่โห20 กว่าเมตรยาวเหยียด เลยมาตรงกดจะกินก็กินนะว่า ถ้าไม่กินก็ขยับออกไปหน่อยว่าเป็นจักรจีว่า <laughs> มันมองเรา มันไม่กินเรา แต่มันเพียงแต่ให้ทราบ คือเราสละไงพูดถึงว่า ชีวิตทั้งชีวิตนี่เราคือไม่ได้สนใจใยดีเราสนใจแต่พระอรหันต์หรือเมืองพระนิพพานเท่านั้น เนี่ยเราสร้างกรรมมาต่างๆก็ให้มันออกไปหมดซะ เอาให้เลยอ่ะ บุญบวชก็ตามบุญภาวนาก็ตามเราไม่เก็บไว้เราไม่ยึดบุญอีกอ่ะ เนี่ยเพราะเราต้องการพระนิพพานพระนิพพานต้องทิ้งบุญทิ้งบาป เราไม่ยึดบุญอีกอ่ะบุญกุศลเรามีเท่าไหร่ก็อุทิศให้อุทิศให้นั่น เราจึงสิ้นกรรมได้อย่างรวดเร็ว นี่ครูบาอาจารย์บอกว่าโอ้ยไม่มีใครกล้าทำเหมือนเธอหรอก เราต้องใช้บุญในการต่อภพต่อชาติอยู่ บุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วการรักษาอุโบสถศีล กึ่งหนึ่งข้าพเจ้าอุทิศให้พวกเธอนะ กึ่งหนึ่งข้าพเจ้าจะเก็บรักษาไว้เพราะเป็นทรัพย์สมบัติที่ต้องเดินทางต่อไปครูบาอาจารย์พาทำ โอ้ยผมไม่ทำหรอก ผมต้องการเป็นพระอรหันต์ ต้องการไปมหาปรินิพพาน รู้เราไม่เหมือนหมู่ อย่างนั้นเมื่อเรามึงตายแล้วมึงก็จะไม่ได้มีอาหารบริโภคนะ ยอมตาย ยอมอด เพื่อปรารถนาเป็นพระอรหันต์ คนละอย่าง พระเจ้านี่ยอมตายยอมอดเพื่อปรารถนาเป็นโพธิญาณ รู้ขนาดนั้นนะ นี่ก็มันก็จริง ถ้าเราไม่มีบุญเหลือไปเลยนี่ก็เหมือนพ่อเจกีวิญญาณพ่อเจกี แล้วน้องก็ไม่ทราบนะ บุญกุศลผมมีเท่าไหร่นี่ผมอุทิศให้กับคนที่ผมฆ่าว่า นี่ ทางจงกรมวัดนี้พ่อเจกีเป็นคนทำช่วยครูบาอาจารย์ศาลานี่ แกขึ้นคนเดียวนะ ช่องลมใหญ่พัดมา แกเลยตาย ส่วนที่แกทำบุญนั่นแกบอกว่า บุญกุศลมีเท่าไหร่ ผมไม่เอานะครูบาอาจารย์ ผมอุทิศให้กับคนที่ผมฆ่าเขาแกฆ่าคนคนหนึ่ง แต่เวลาแกตายแล้วที่ แกไม่มีบุญอยู่ในโลกของวิญญาณในโลกทิพย์ เรามาอยู่นี่ ข้าวกินก็ไม่อิ่ม แต่ยังมีบุญช่วยอยู่นะ มันเป็นยังไงกินไม่อิ่มอะอะไรว่างั้น เหมือนหมูกิน3 ครั้งผมกินเพียงครั้งเดียวเท่าน้องนี่แหละ หลวงปู่เพิ่นว่างั้น ผมเป็นอย่างนี้แหละ เสื้อผ้าก็ไม่มี เสื้อผ้าขาด อะไรก็ไม่มี อ้าวก็นั่นบอกว่าทำทางจงกรมให้ครูบาอาจารย์นี่ก็กว่าที่จะรู้เหตุมันนะ มันเป็นไปได้ยังไงเขาว่ารู้ก็ตามไม่รู้ก็ตาม บุญก็คือบุญบาปก็คือบาปนะ ส่งผลทั้งปัจจุบันและอนาคต นี่เป็นไปได้ไงเราดูแก ช่วงนั้นไม่มีการบันทึกนะ แกก็เลยพูดให้ฟังแกสิงร่างคนอยู่พูดให้ฟัง มันก็เป็นจริงนั่นนะ พอเรา3 วันเต็มๆโผธรรมของพ่อจิกิเราจึงแตกฉานออกมา อ๋อ ที่รู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามบุญก็คือบุญบาปก็คือบาปเวลาตายไปแล้วไปอยู่ในโลกวิญญาณเป็นทิพย์นี่ ใช่ไหมล่ะ แกทำด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจของแกแต่แกไม่เอาบุญสัก บุญ อุทิศให้คนที่แกฆ่า แกไม่เอามันตัดออกจากใจของแก เนี่ยเวลาแกตายปั๊บ แกก็เลยไม่มีบุญไม่มีความสุขอยู่ในโลกของทิพย์ที่เป็นวิญญาณ อดวันกินวันไปนอนละเสื้อผ้าก็ไม่มีเพราะแกไม่เอาบุญแก แกจะอย่างนั้น จนสิ้นกรรมในโลกทิพย์เวลามาเกิดในโลกมนุษย์ เนี่ย เอาก็ตามไม่เอาก็ตามเพราะมันเป็นทรัพย์สมบัติของเธอที่ทำไว้ช่วงเป็นมนุษย์ช่วงเป็นผีไม่ได้ทำ อ๋อ เป็นอย่างนี้เองวะ เลยกลับมาโปรดแกหน่อย <laughs> นี่เห็นไหมเนี่ย นิดเดียวแค่นั้นแหละเส้นผมบางภูเขาอ่ะ เราก็นั่งนึกเจอตองอยู่ตั้ง3 วันมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ เป็นไปได้เลยธรรมะก็เลยสว่างอ๋อ มันออกจากใจไงกายวาจาใจสลัดออกไม่เอาบุญไง บุญมีเท่าไหร่เนี่ยผมอุทิศให้กับคนที่ผมฆ่านั่นเห็นไหมล่ะ ผมไม่เอาบุญนะ ผมต้องการให้คนฆ่าเขาอโหสิกรรมให้ผมเนี่ย เวลากายตายแล้วแกจึงไม่มีบุญในโลกทิพย์โลกวิญญาณ จึงไม่มีเสื้อไม่มีผ้าไม่มีอะไรที่จะกินเพราะใจมันไม่ยึดบุญมิน่าครูบาอาจารย์จึงบอกว่า กึ่งหนึ่งอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับพวกสรรพสัตว์ทั้งหลายอีกกึ่งหนึ่งข้าพเจ้าเก็บรักษาไว้เพื่อภพภูมิต่อไปที่เป็นโลกทิพย์ แต่ว่าถ้าเป็นเทวดาแล้วอีกโลกหนึ่งก็เป็นอีกโลกหนึ่งนะ เนี่ย อันนี้ฟังนะลูกนะแปลกๆอยู่นะ อันนี้ภาคปฏิบัติมันจะรู้มันจะเห็นของมัน นี่พ่อจึงถามลูกว่าได้ติดอะไรมันติดจิตบ้างไหม โหจิตเรานี่ไม่เหมือนหมูนะ เราไม่เอานี่เราต้องการเป็นพระอรหันต์พระพุทธเจ้านี่ให้ทิ้งบุญและทิ้งบาปจึงจะเข้าสู่มหาปรินิพพานได้ เราอยากสิ้นกรรมและอย่างรวดเร็ว เนี่ย ถ้าอาจหารมาหลวงปู่มันก็ได้เพราะเราอาจหารไม่ละ เนี่ยนะยังจะก่อภพก่อชาติก่อภพก่อชาติเราสังเกตเห็นพระพุทธเจ้านี่ปรารถนาเป็นโพธิญาณ ไม่ได้ปรารถนาบุญต่อภพต่อชาติในบางชาติจึงตกทุกข์ได้ยากตกระกรรมลำบากเป็นยาจกขอทานจึงตกนรกหมกไหมเป็นบางช่วงบางอะไรไปหรือจะเป็นทำนองนี้หรือไงครูบาอาจารย์ก็เลยตีแผ่มาว่าใช่ เนี่ยก็เพราะว่าเราไม่เอาบุญต่อภพแต่ทำไมพระพุทธเจ้าจึงไม่สอนล่ะ นั่น แล้วทำไมพระองค์จึงไม่สอนล่ะ ด้วยเหตุอันใดล่ะ ถ้าครูบาอาจารย์บอกว่ามันใช่อ่ะมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วทำไมพระองค์จึงไม่สอนไว้อ่ะ นั่นเรานี่อุทิศให้หมดอุทิศให้หมดเลยเราอยากเป็นพระอรหันต์เราอยากไปพระนิพพาน แต่ผลสุดท้ายมันก็ไปได้อย่างรวดเร็วนะลูกนะก็คือบุญกุศลนะ อุทิศให้กับพวก จิตวิญญาณที่เขาฆ่าที่เราฆ่าที่เขาเราฆ่าทำลายเขาก่อภพก่อชาติมามันไม่ใช่เฉพาะปัจจุบันนะ กี่ภพกี่ชาติล่ะที่เราฆ่าเขาทำลายเขาอะ เนี่ยแล้วมันจะถึงแล้วยังไงทาน100 ครั้งพันครั้งก็ยังไม่มีบุญเท่ากับการรักษาศีลเพียงครั้งเดียว ถ้าจะพูดนะลูกนะอันนี้บัญญัติไว้อย่างตายตัวนะ สร้างบุญสร้างกุศลหรือทานทานบารมี100 ครั้งพันครั้ง ก็ยังไม่มีอานิสงส์เท่ากับการรักษาศีลเพียงวันหนึ่ง ก็แสดงว่าสร้างศาลาร้อยหลังพันหลัง สร้างโบสถ์สร้างวิหารร้อยหลังพันหลัง อานิสงส์ก็ยังไม่เท่าการรักษาอุโบสถศีลเพียงวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง มันก็เป็นอย่างนั้นจริงอ่ะ เพราะนั่นเป็นอริยทรัพย์ทรัพย์ที่ฝังลึกอยู่ในหัวใจดวงนี้ไง เนี่ย มันก็เป็นความจริงอย่างนั้นนี่พ่อพูดให้ฟังไงนั้นกรรมอะไรที่มันติดจิต ตัดสินปัญหา ให้มันออก ได้อย่างรวดเร็ว นี่ก็เหมือนที่คนมาทำบุญ ถ้าเรามาทำบุญปั๊บ มันไม่ยอมที่ทำบุญอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร แกเคยทำแท้งมา แกไม่บอกไงมันไม่เจาะจงไง นั่นแหละที่หลวงปู่พูดเมื่อกี้ว่า กรรมอะไรที่มันติดยึดในหัวใจจำไม่ลืม กรรมนั้นแลจะส่งผลในปัจจุบันเร็วกว่าตัวที่จำไม่ได้ ตัวที่จำไม่ได้มันก็จะมาภายหลัง ตัวที่จำได้มันจะยึดมันจะถืออยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้ มันตัด ไม่ออกพวกที่มาทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร จึงไม่สามารถที่จะ ให้บุญลูกที่เจตนาทำแท้งได้มันคนละประเด็น เขาไม่ยอมดิ ไม่ได้บอกบ่งบอกเขาเนี่ยว่าทำตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มาเพราะละอายไม่กล้าบอกคนนั้นคนนี้ มันก็เลยไม่หยุดสักที ไปมาก็ต้องเผยออกมา นี่พอพูดถึงกรรมอะไรที่มันติดจิต สิ่งหลวงพ่อชาสุภโทเราฟังนี่โอ้ถึงใจเรานะแล้วเราก็มาปฏิบัติ แต่เรานี่ไม่เหมือนหมู่ไง เราไม่เอาบุญเม็ดแต่เม็ดหินเม็ดทราย บุญมีเท่าไหร่อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เราฆ่า จำได้หรือจำไม่ได้ กรรมต่างๆจะจำได้หรือจำไม่ได้ก็ทำกับมนุษย์สัตว์เดรัจฉานหรือจิตวิญญาณหรือใครต่อใครก็ตามหลายภพหลายชาติในการก่อภพก่อชาติมา บุญกุศลที่มีอยู่ในปัจจุบันชาติอุทิศถอยคืนหมดเป็นอสงไขยเป็นมหากัป เป็นพุทธันดร กี่พุทธันดรตะเวียนว่ายตายเกิดอยู่รับษาเลยเรานี่เราปรารถนาพระนิพพานต้องการเป็นพระอรหันต์ในขณะนี้เดี๋ยวนี้ บุญจึงรวมใหญ่ นั่น ปีพ.ศ. 2545 ที่วัดป่าวิสิทธยาราม อ๋ออานิสงส์นี้เอง เดี๋ยวใครกล้าทำไหมล่ะ ครูบาอาจารย์ก็ไม่กล้าทำอ่ะ บอกก็ไม่บอกอย่างนี้ไงบอกก็บอกให้เอาไว้กึ่งหนึ่ง กึ่งหนึ่งเอาไว้นี้ กึ่งหนึ่งก็เอาอุทิศให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายกึ่งหนึ่งนี่เราจะเอาไป ภพชาติต่อไปพอได้อยู่ได้กินเป็นเสบียงครูบาอาจารย์เทศอย่างนี้เราก็จำไว้ แต่เวลามาปฏิบัติธรรมจริงมันไม่เป็นที่ใช่ไหมล่ะมันเป็นดังที่เห็นนี่ขอให้ลูกเข้าใจนะลองดูพิจารณาไตร่ตรองดูว่ากรรมที่ลูกทำนั้นมันเป็นอะไรกันแน่ ลองพิจารณาไตร่ตรองดูที่มันติดในจิตอันนี้เพียงพ่อพูดให้ฟังนะหมอเขาก็บอกว่า เป็นด้วยโรคอย่างนี้งี้ หมอผีก็บอกว่ามีผี มีคุณไสยอย่างนั้นอย่างนี้แต่ทางพุทธศาสนาให้เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม